ค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอท่าเรือนะคะ กับรายกับรายการไร้สาระของเรานะคะ on tour นะคะ วันนี้เรามา on tour ที่วัดไม้รวกนะคะ อยู่ที่ ตำบลท่าเรืออำเภอท่าเรือนะคะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ โอเคนะคะ อ่า อืม ตอนนี้พี่อู๋ของเรากำลังไหว้พระอยู่นะคะ อืม นี่ค่ะ อืม มาทุกคนคะมี กิจกรรมด้วยค่ะ อืม เรามาพบกับพี่อู๋กันค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ อย่างที่น้องโยเปิดไปนะคะ รายการไลฟ์สาระในวันนี้นะคะ เราก็จะเป็นรายการไลฟ์สาระ on tour นะคะ แหล่งเรียนรู้อำเภอท่าเรือนะคะ ตอนนี้พวกเราอยู่กันที่วัดไม้รวกนะคะอ่าเมื่อกี้โยก็ อ่ะที่มาทำบุญค่ะ ปึ๊บ ไปค่ะทุกคน ชุบ แป๊บนึงนะคะ นี่ค่ะ
ไหวเนาะ
เดี๋ยวเราจะพามาดู ชึบอ่า แป๊บนึงนะคะ ขอบคุณสำหรับไลค์นะคะ ได้ยินไหมคะ โอเค
เริ่มเลยนะคะ ก็คือวัดไม้รวกวันนี้เราจะมาพูดถึงวัดไม้รวกของเรานะคะ ซึ่งคนท่าเรือรู้จักกันดีนะคะ วัดไม้รวกเนี่ยชาวบ้านเรียกสั้นๆว่าวัดรวกนะคะ เนื่องจากสันนิษฐานว่าบริเวณวัดนี้นะคะ น่าจะปกคลุมไปด้วยป่าและต้นไผ่นะคะ เป็นวัดที่สร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยานะคะ และมาบูรณะซ่อมแซมอีกครั้งนะคะ ในสมัยรัชกาลที่สามนะคะ ทุกคน
โอ้ก็เก่าแก่มากเลยเนาะ
มี ใช่ค่ะมีพุทธไสยญาตินะคะ และพระปรางป่าเลไลปูนปั้นลงรักปิดทองสวยงามค่ะ
อ๋อค่ะ เมื่อกี้นี้นะคะที่ว่าพวกเราสามคนนะคะกราบขอพรเนาะก็จะเป็นอ่าเป็นพระอ่าปางอะไรนะเรียกปางสายญาตินะคะ
ไสยญาติ
เป็นพระประจำของคนเกิดวันอังคารค่ะ อ่านะคะสำหรับว่าโบราณสถานแห่งนี้นะคะเป็นโบราณสถานโบราณสถานแบบประเพณีนิยมนะคะก็คือจะมีวิหารเก่าแก่นะคะวิหารเก่าแก่เนี่ยก็จะอ่าก็จะมีฐานบัวอ่อนทรงเรือสำเภานะคะภายในก็จะมีภาพจิตรกรรมฝาผนังด้วยนะคะโยพี่มาแล้วก็จะเป็น่
ค่ะ ใช
จิตรกรรมฝาผนังเนี่ยก็จะเป็นฝีมือช่างในสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์นะคะก็คือในสมัยรัชกาลที่สามนั่นเองแล้วก็มีเจดีย์ด้วยเนาะแล้วก็ณตอนนี้นะคะก็คือแบบว่าได้ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานแล้วนะคะที่นี่ก็คือวัดไม้รวกอยู่ที่ตำบล
ใช่ ท่าเรือค่ะ
ท่าเรือนะคะที่นี่ก็จะมีกศนตำบลของเราตั้งอยู่ด้วยนะคะเป็นกศนตำบลท่าเรือนะคะค่ะงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราพาทุกท่านนะคะไปเดินดู
ค่ะ ดูรอบๆค่ะ
รอบๆดีกว่านะคะพอดีเรามาช่วงเพลงอีกแล้วค่ะ
ที่เมื่อกี้เราพูดถึงอะไรนะคะพระปาง
พระปางป่าเลไล
ปางป่าเลไลเดี๋ยวเราพาไปชมสักนิดนึงนะพี่เนาะ
ใช่ค่ะ อ่าได้ค่ะได้ค่ะไปเลยค่ะทุกคนอ่าไป
ไปเลย
ตอนนี้นะคะเดี๋ยวอ่าอุก็จะพาทุกคนนะคะ มาดูอ่าพระมาชม <laughs> พระปางป่าเรไรนะคะอันเนี้ยที่เห็นประตูอย่างนี้นะคะจริงๆก็คือว่าเข้าไปได้นะคะท่านท่านท่านไม่ได้ปิดแล้วกุญแจอย่างนั้นแต่ว่าที่เห็นนะคะคืออะไรคือการละลายกันนกนะคะกันนกนะทุกคน
กันกันนกค่ะพี่โอ เพราะที่นี่นกค่อนข้างเยอะนะคะนกพิราบค่ะ
นกพิราบค่อนข้างเยอะนะคะเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านเข้าไปดูสาธุเจ้าค่ะขออนุญาตเจ้าค่ะ ปึ๊บ เอออย่านะอย่านะ นะคะ ขออนุญาตเจ้าค่ะ
พระสมัยอยุธยา ที่อยู่สุพรรณ สุพรรณก็มี
พระปางป่าเลไลก็จะมี
วัดป่าเลไล
มีลิงเนาะมีน้องลิงแล้วก็มีน้องช้างนะคะ
พระสมัยอยุธยาน่าดู มันน่าอยู่นะ
ใช่ค่ะ
นะครับ
อ่า
มีสวย
นี่ นี่ยังเป็นประตูไม้อยู่เลยเนาะทุกคน
ใช่ค่ะน่าจะเป็นโบราณอยู่นะ
นี่ ใช่ อันนี้เขาเปิดไว้ใช่ค่ะอ่าไปค่ะเดี๋ยวเราไปดู โบสถ์กัน หนูเหยียบธรณีประตู
พี่อู
จ๋า
อ่าถึงเรื่องอ่าเมื่อคราวที่แล้วเราพูดกันถึงเรื่องอะไรนะคะท่าเกยใช่ไหม
ถ้าเกยใช่แล้ว
ท่าเกยที่นี่แหละค่ะ ที่นี่แหละค่ะคือ คือตรงช่วงโค้งน้ำทางด้านนู้นนะคะจะเรียกว่าท่าเกยนะคะก็คือตรงกับวัดไม้ร่วงแหละแต่ตอนนี้นะคะอ่าน้ำได้คือท่าเกยตรงเนี้ยตัวเกยตรงเนี้ยนะพี่อูเขาโดนน้ำซัด
ทางด้านนู้น ทางด้านนู้น ค่ะ อ๋อโดนน้ำซัดหายไปหมดแล้ว
หายไปหมดแล้วค่ะ เพราะว่าทางด้านนู้นเลยนะจะเป็นแม่น้ำป่าสักช่วงโค้งน้ำพอดี
อ๋อค่ะ
ค่ะที่สำคัญก็คือตรงนี้ก็เป็นที่ท่าขึ้นนะคะที่จะว่าจะไปไหว้พระอ่าเขามาทางเรือแต่ก่อนเราไม่มีสะพานใช่ไหมคะพี่อู
ค่ะ
ก็จะข้ามเรือมาจากฝั่งตำหนักพระเจ้าทรงธรรมอะค่ะ
ฝั่งฝั่งฝั่งนู้นฝั่ง
ค่ะ
วัดตำหนักพระเจ้าทรงธรรมที่เราไปมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
ทรงธรรมอะข้ามมาทางนี้
ข้ามเรือมาฝั่งนี้
มาขึ้นฝั่งทางนี้เพื่อ
อ่าขึ้นฝั่งทางนี้
ไปเพื่อเพื่อที่จะ
เสด็จสถลมาศ
จะถลมานะคะที่จะไป
ไปนมัสการรอยพระพุทธบาทใช่ค่ะที่เขาสุวรรณบรรพตนะคะ
นมัสการรอยพระพุทธบาท ใช่ แต่ว่าตอนนี้คือหลักฐานที่ว่าเป็นท่าเกยตอนนี้ไม่มีแล้วนะคะโดนน้ำซัดไปหมดแล้วค่ะพี่โอ
อ่า โดนน้ำซัดไปหมดแล้วนะคะแต่ว่าตรงนี้แหละค่ะที่เราเคยคุยว่าว่าถ้าเกยถ้าเกยก็คือตรงนี้นี่เองใช่ไหมคะอ๋อค่ะ
ถ้าเกยถ้าเกยคือแถบนี้ทั้งหมด
การเสด็จอาทางสถลมาศเนี่ยก็คือพระองค์ท่านเนี่ยเสด็จไปตามเขาเรียกอะไรนะถนนฝรั่งส่องกล้องใช่ไหมคะเพราะว่าในสมัยสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมน่ะพระองค์ทรงให้
ถนนฝรั่งสองกอ
ฝรั่งชาวฮอลันดาใช่ไหมคะสร้างถนนเนาะอ่างั้นเดี๋ยวเรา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 พาทุกทุกท่าน
ลันดา ไปดู เออ
ชมปึ๊บ เนี่ยนะคะยังเป็นแบบว่า
แม่อันนี้ก็เรียกช่อช่อฟ้าใบละกาไหมพี่อู๋เขียน
น่าจะใช
ใช่ไหม่ช่อฟ้าน้องใบละกา หางหงส์ที่หนูนะถ้าถ้าพูดอะไรผิดขออนุญาตด้วยนะคะ
อ๋อ สวยมากเลยยังเป็นไม้อยู่เลย
ยังเป็นไม้อยู่เลยนะคะ เป็นไม้ใช่เนี่ยแหละทรงเรือสำเภาอะค่ะพี่อู๋
ใช่ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเราเดินไปดูข้างๆเราจะรู้แต่แต่ทุกคนจะเห็นเลยนะคะว่าว่าฐานจะโค้งนะคะโค้ง
เราจะรู้เลย ใช่
อ่าจะโค้งโค้งนะคะโค้งโค้ง
เหมือนท้องเรือนะครับ
ค่ะ นกพิราบจะเยอะเนาะเราจะไปซ้ายหรือจะไป
เราจะไปทางด้านนี้ก่อนไหมคะ
ฮะ
อ่าไปทางด้านนี้ค่ะ
อ๋อไปไปทางด้านนู้นเหรอ พัตตีกองเพลแล้วครับ เดี๋ยวเราดูทางด้านนี้ก่อนเนาะอ่าค่ะ
โบราณสถาน
พาทุกท่านชม ชมไปด้วยกันนะคะ
แต่จะว่าไปในนี้จะมันจะเขาจะมีเทศกาลอ่า วันไองานวัดประจำปีนะคะพี่อุที่นี่
เหรอคะที่นี่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะตรงนี้ก็จะเปิดให้เข้าไปไหว้ได้แต่ตอนนี้น่าจะ ปิดอยู่
ไม่อ่ารู้สึกจะปิดนะคะ
ยังปิดอยู่แล้วมีการบูรณะ ภาพด้วยค่ะพี่อุอ่ะ
อ๋อภาพจิตรกรรมฝาผนังใช่ไหมคะโย
กิจกรรมฝาผนังค่ะใช่
อ๋อ เดี๋ยวไว้มีโอกาสเนาะเดี๋ยวจะพาทุกทุกท่านมาชมอีกรอบนึงแล้วกันนะคะ
ใช่ แล้วเขาอ่าอย่างที่เมื่อกี้ที่อ่านประวัติพี่อูจะบอกว่า
อือฮะ
วัดเนี้ยเขามีมาตั้งแต่สมัยอยุธยานะ
อ๋อตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้วใช่ไหมคะโยอืม
ใช่อยุธยาค่ะเพราะว่าอย่างเมื่อกี้ที่บอกว่ามีการบูรณะเมื่อตอนสมัยอ่า รัตนโกสินทร์นะนะใช
เออ่
แต่ว่าตอนคือภาวะเนี้ยมีมาตั้งแต่สมัยอยุธยาค่ะที่เราบอกว่าคือยาวนานมากค่ะพี่อู
อ๋อค่ะอ่า
ความเก่าแก่
เดี๋ยวให้ทุกท่านชม
ความความเก่าแก่แล้วก็เขาเรียกความ ความความเป็นวัฒเอ่อ
คนดู
อ่าไอศิลปะอยุธยาเราเนี่ยก็ยังจะมีให้เห็นอยู่
อ๋อค่ะ นี่นะคะ
ใส่เสมา
ไหนคะอภิมาพาไปดูใบเสมา
พระสมใจ สมใจจัน
อันนี้อันนี้เงิน
ใบเสมาอยู่รอบโบสถ์
เราจะมีใบเสมาอยู่รอบโบสถ์เลยนะคะ
ระหว่างเป็นจุดตรงนั้น
แม่บ่นเขายังไว้ที่แบบนี้
บวชบวช
ยังยังใช้ยังใช้อยู่เนาะ
อ๋อ ยังใช้อยู่ใช่ไหมคะ
ตัวนู้นเป็นศาลาการประเรียนอันหลังใหม่ค่ะพี่อู๋
โน้น
อ๋อ อ่ะเดี๋ยวเราให้ทุกคนดู
บทเก่าอ๋อบทเก่าจะเป็นอันนี้อันนี้บทใหม่นี่ที่ใหม่แล้วใช่ไหมคะ
โอ้
ก็มีวิหารกับโบสถ์
อันอันอันนี้อันนี้ใหม่แล้วเหรอคะ หนูก็ยังมองว่าบอกว่า
วิหารกับโบสถ์สองอย่าง
คือ จะถ้าพูดตามภาษาบ้านๆเลยโบราณโบราณมากนะพี่อู๋
ใช่ค่ะ นกพิราบมาเยอะจริงๆแล้วทุกคน อ่าจื้อพาทุกคนมา ชมวัดกัน
ไม่ได้บูรณะ โบสถ์อยู่
นะคะ
คาดว่าน่าจะอยู่
นู่นอันนู้นค่ะ
แต่ว่าท่านปิดค่ะ
พี่
แล้วเราก็มาวันพระ
มา
เรามาวัดวันพระคราวที่แล้วก็วันพระใช่ไหม นี่นะคะ
อืมตะโกสวยมาก
ตะโกดัดนี่ไงคะตามคำคำขวัญนะคะ
แดนตะโกดัดงามไหนคะ
แดนตะโกดัดงาม
โน่นนอกนอกกำแพง
นอกกำแพงเลย
นี่ค่ะพี่อู๋เนี่ยเห็นไหมอยู่ริมเนี่ยเลยค่ะ
สวยนี่ใครตัด
อ๋อเดี๋ยว
ยอดเยี่ยม
กลมมนมาก แม่ก็คนบ้านโคกสาราเนี่ยเขาก็มีคนในนี้
บ้านโคกศาลานี่เขา เขาเลี้ยงตะโกไม่ใช่เหรอคะเลี้ยงแล้วก็ขายด้วย
ทำเลี้ยงตะโก
ไม้
ตะโกสวยๆนี่ต้องมาที่ท่าเรือจริงๆนะคะทุกคน
ไม้มีชื่อเสียง ไม้ประดับ
พาทุกคนมาดูแหล่งเรียนรู้
โน่นของโยมของเราจะเป็นแบบประเภทนั้น ยังไม่ได้แต่ง
อ๋อ เดี๋ยวยังไงอูจะจะจะเก็บภาพนิ่งไปฝากทุกคนเหมือนเดิมนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมีไปตรงไหนอีกไหมคะน้องโย
เดี๋ยวก็บริเวณ
กลัวหมาวะ
คือจะบอกว่าท่าน้ำจะเป็นท่าน้ำเล็กๆที่ต้องเข้าไปในนู้นเลย
ถ้าเราลงไปดู
ก็เดินไปลึกไหมอะ
มันจะค่อนข้างลำบากนิดนึงค่ะ
เดี๋ยวหมามันจะดุ
ไปไหมล่ะ
หมามันจะดุ
อันนี้อันนี้มันบางอยู่
เราจะเดินไปไหมล่ะ
อุโบสถ
หมา
มองกลัวหมาเหรอ
ไม่เราค่อนข้างจะลงค่ะพี่อู๋ ตรงนั้นจะค่อนข้างลงเพราะว่าไม่ได้ไม่ได้
อ๋อค่ะ
เขาไม่ได้ลง
เขาไม่ได้ให้ลงไปในท่าน้ำแล้วค่ะ
อ๋อ ไม่ได้ให้ลงไปที่ท่าน้ำแล้วนะคะทุกคน
ใช่ใช่
งั้นก็พาทุกคนชมรอบๆแล้วกันเนาะ เดี๋ยวยังไงจะเก็บภาพนิ่งไปฝาก เพราะว่าการไลฟ์เนี่ยเอ่อ <laughs> อูไม่สามารถทำกล้องแนวนอนได้
ศาลาที่วัดนี้จะสวย
ใช่ศาลาใหม่ใช่ไหมคะ
นี่กุฏิพระ
ใช่
ศาลาใหม่แล้ว
ศาลาศาลานุนศาลาใหม่ที่ที่ว่า
เป็นเป็น
ที่ว่าเขาบอกว่าแบบว่าเสาว่ายาวมากเลยนะ
เสา
แบบว่าเหมือนเป็นต้นไม้ทั้งต้นเลยปะ
เสาเป็น ไม้สักต้นทรงอ่ะ
ใช่
อ๋อ
ไม่รู้กี่คนอบ
หนูพูดถูกใช่ไหมนั่นคือศาลาการประเรียนใช่ไหมพี่แม่
ใช่ที่เราทำ
เนี่ยค่ะทุกคนเห็นไหมคะว่าว่าฐาน ฐานจะแบบว่าโค้งๆหน่อย
โอ้
เหมือนเป็นเรือสำเภา
เป็นเรือสำเภา เขาเรียกมหา
ถ้าหนูถ้าหนูไม่ไม่ผิดนะจะมีอีกที่หนึ่งที่เห็นได้ชัดก็คือที่วัดวังแดง
วัด
ใช่เดี๋ยวเราจะไปเดี๋ยวเราจะไปที่ที่วังแดง
วัดวังแดงใต้นะ
เป็นแบบนี้
เป็นเป็นลักษณะนี้เลยแม่
จริงๆมีทั้งแดงเหนือแดงใต้เลยใช่ค่ะ เห็นไหมถ้าถ้าเราเห็นทางนี้นะคะบอกว่าถ้าถ้าดูจริงๆแบบว่าจะเห็นเลยนะคะว่า
เรือสำเภาใช่ไหมพี่อู๋
ฐานเนี่ยจะ โค้งๆใช่ค่ะ ไม่ไม่ไม่ได้ตรงนะคะ อ่า
แต่ เพราะว่าไม่รู้คืนนั่นแหละคุณแม่
อะค่ะ
วันนี้ท้องฟ้าสวยมากเป็นใจให้เราถ่าย
วันนี้ท้องฟ้าสวยมาก
ให้เราถ่ายทำมากเลยอะค่ะ
ใช่แล้ว อ่ะเดี๋ยวเราจะปิดไลฟ์ตรงไหนดีคะ ตรงนี้ก็ได้เนาะอุตั้งกล้องตรงนี้แล้ว อโยยืนตรงตรงกลางเลยค่ะโอเค
เดี๋ยวเพิ่งพี่อู๋เมื่อกี้ที่เราบอกว่ากศน นี่นะคะกศนตำบล
อ่ะที่นี่จะมีห้องสมุดนะมีห้องสมุด
ท่าเรือค่ะ อ่า
ปรีดีเราจะเรียกว่าห้องสมุดปรีดีเนาะ
อือหือ
อ่าใช่จะไปชมก่อนไหมจะพาไปชมหรือว่าจะอันนี้เลย
ถ่ายรูปให้ชมก็ได้มั้งพี่อู๋
อ่าเดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ดูดีกว่าเนาะเพราะว่าเพนพอดีค่ะเดี๋ยวเราจะรบกวนเดี๋ยวเราจะรบกวนอ่าพระท่านละกันนะคะค่ะก็นี่นะคะที่ที่เราพูดถึงท่าเกยเนาะท่าเกย
อ่า ถ้าเกิด
ท่าเกยก็คือที่นี่นะคะบริเวณวัดไม้รวกตำบลท่าเรือนั่นเองนะคะก็เดี๋ยวอุ เดี๋ยวทีมงานเรา <laughs> ทีมงานทีมงานสามคนเรานะคะก็เดี๋ยวจะเก็บภาพนิ่งเก็บภาพไปฝากทุกท่านแล้วกันเนาะแล้วก็จิตรกรรมฝาผนังภายในถ้ามีโอกาสนะคะเดี๋ยวจะมาขออนุญาตท่านเจ้าอาวาสอีกทีนึงแล้วก็ถ้าถ้าถ้าท่านอนุญาตให้เราเก็บภาพได้เนาะเพราะว่าของเก่าโบราณเนี่ยบางทีการถ่ายภาพการใช้แฟลชเนี่ยนะคะก็จะเป็นอันตรายต่อต่อต่อของโบราณต่อภาพโบราณเหมือนกันนะคะถ้ายังไงนะคะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราสามคนขออนุญาตปิดไลฟ์นะคะปิดไลฟ์ก่อนแล้วกันนะคะแล้วก็เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่นะคะดูซิว่าเราจะ
ใช่ค่ะ ต้อง
อาจจะมีไลฟ์ special ป่ะพี่โย
อ่ะ
ไม่แน่ไม่แน่วันศุกร์ก็ใครว่าง
ก็ไม่แน่
standby ไว้แล้วกันนะ
อ๋อ อ่า
อ่าวันศุกร์ถ้าว่างก็ standby ไว้แล้วกันนะคะเผื่อมีไลฟ์ ไลฟ์พิเศษไลฟ์ special เอ่อนะคะถ้ายังไงวันนี้นะคะเดี๋ยวเราสามคนขออนุญาตลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
เส อ่ะ ทำไมมาเอามันมัน